Angel Number 1133 จักรวาลกำลังสื่อสารอะไรกับคุณ โดยครูแม่ต่าย พลังแห่งชีวิต สวัสดีค่ะ My Soul Family ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องที่จะพาทุกคนนะคะ ได้ปลดล็อกชีวิตทุกด้านนะคะ ด้วยการตื่นขึ้นและเติบโตทางจิตวิญญาณนะคะ นอกจากได้พบกับเหล่านางฟ้าเทวดาแล้วนะคะ คุณยังได้ค้นพบกับจิตวิญญาณตัวตนที่แท้จริง Higher Self ของคุณ เป็นการดึงเอาพลังแห่งจิตวิญญาณเข้ามาในชีวิตของคุณ ตามคำแนะนำของเหล่านางฟ้าเทวดานั่นเองนะคะ ซึ่งจะทำให้ชีวิตของคุณนะคะ สุขสงบนะคะ ประสบความสำเร็จ รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ดังปรารถนาของคุณได้อย่างง่ายดายขึ้นนั่นเองนะคะ ฉะนั้นทุกคนอย่าลืมแวะไปที่หน้าช่องของครู และหาองค์ความรู้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับคนใหม่นะคะ สามารถกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ และทุกคนสามารถกดไลค์กดแชร์ เพื่อแบ่งปันโลกใบนี้ รวมทั้งเป็นกำลังใจให้กับครูแม่ต่ายได้อีกค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ กับ Angel Number 1133 Angel Number นะคะ คือชุดตัวเลขหรือว่าตัวเลขซ้ำนะคะ ที่เป็นเหล่านางฟ้าเทวดานะคะ เป็นทูตสวรรค์ หรือเป็นทีมงานของจักรวาลหรือว่าพระเจ้านะคะกำลังนำสารหรือว่าข้อความใดจากพระเจ้ามาบอกกับคุณนั่นเองค่ะ สำหรับนางฟ้าหมายเลข 1133 หรือ Angel Number 1133 นะคะ คุณเห็นหมายเลข 1133 เป็นประจำหรือว่าหลายครั้งต่อวันหรือไม่คะ คุณสงสัยไหมว่าทำไมตัวเลขเหล่านี้ถึงสะกดรอยตามคุณไปทุกที่ ถ้าใช่นั่นแสดงว่าคุณมาถูกที่และถูกเวลาแล้วนะคะ เพราะว่านี่คือนางฟ้าหมายเลข 1133 ซึ่งเป็นตัวเลขที่เหล่าเทวดาและปรมาจารย์สวรรค์ของคุณส่งเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเองค่ะ ส่งมาเพื่อที่จะส่งข้อความพิเศษถึงพวกคุณนะคะ ต้องการให้คุณรู้และเข้าใจบางสิ่งที่ขัดขวางการเติบโตและการพัฒนาชีวิตของคุณนั่นเองค่ะ ดังนั้นไม่มีอะไรต้องกลัวหรือว่ากังวลนะคะ เมื่อเห็นเหล่านางฟ้าหมายเลข 1133 อีกครั้งค่ะ เทวดาผู้พิทักษ์ของคุณนะคะ ได้นำเสนอโอกาสอันเป็นมงคลแก่คุณ และขึ้นอยู่กับคุณแล้วที่จะใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ Angel Number นะคะ สามารถปรากฏตัวต่อหน้าคุณในรูปแบบแตกต่างกันนะคะ ดังนั้นคุณต้องรู้จักพวกเขาและวิเคราะห์พวกเขา และพยายามเข้าใจในสิ่งที่พวกเขากำลังจะบอกความหมายนะคะ และเลข 1133 นะคะ สามารถมาหาคุณเมื่อคุณกำลังขับรถไปที่ไหนสักแห่ง หรือแม้แต่เวลาอ่านหนังสือนะคะ หรือตามบิลต่างๆนะคะ หรือแม้แต่บนหน้าจอโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์นะคะ เรียกว่าเข้ามาในชีวิตของคุณโดยอำพรางตัวในทุกรูปแบบเลยนะคะ คุณควรจะใส่ใจเกี่ยวกับตัวเลขเหล่านี้นะคะ เพราะว่ามันมีบทบาทสำคัญในชีวิตของคุณ ความหมายที่แท้จริงของนางฟ้าหมายเลข 1133 นะคะ นางฟ้าหมายเลข 1133 เป็นตัวเลขมงคลและศักดิ์สิทธิ์ที่บ่งบอกว่าคุณจะบรรลุทุกสิ่งในชีวิตที่คุณใฝ่ฝันนะคะ นอกจากนั้นยังบอกว่าชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางบวก และคุณต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณ เพื่อที่จะดึงเอามันออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิตของคุณ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มีขึ้นเพื่อพัฒนาและยกระดับความสามารถของคุณ ปล่อยให้การเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิต และโอบกอดพวกเขาด้วยรอยยิ้ม และใช้พวกเขาเพื่อให้บรรลุกับความฝันและความปรารถนาของคุณนะคะ จงมอบความสงสัยและความกลัวของคุณให้กับเหล่าทูตสวรรค์ของคุณไปเลยนะคะ เพื่อการรักษาและการเปลี่ยนแปลง นางฟ้าหมายเลข 1133 สนับสนุนให้คุณใช้พรสวรรค์ที่มีมาแต่กำเนิด ซึ่งก็คือความคิดสร้างสรรค์นะคะ ซึ่งมันมีอยู่แล้วในตัวคุณ แต่คุณยังไม่รับรู้นะคะ ดังนั้นเทวดาต้องการให้คุณนะคะ ค้นหาสิ่งที่ต้องการหรือความหลงใหลที่แท้จริงของคุณ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ของคุณ หากคุณต้องการค้นหา คุณสามารถเจาะลึกถึงสัญชาตญาณของคุณ หรือเสียงภายในของคุณ และหากต้องการความช่วยเหลือ เพิ่มเติม คุณก็สามารถเรียกทูตสวรรค์ของคุณได้เสมอนะคะ นางฟ้าหมายเลข 1133 ยังเตือนคุณว่า คุณมีงานฝ่ายวิญญาณที่ต้องทำ มันจะช่วยคุณบรรลุวัตถุประสงค์ในชีวิตจริง และภารกิจทางจิตวิญญาณของคุณด้วยนะคะ ทูตสวรรค์มอบพลังบวกให้กับคุณ และเป็นหน้าที่ของคุณที่ยังคงมองโลกในแง่ดีในทุกสิ่งนะคะ และเชื่อว่าคุณได้รับการสนับสนุน และล้อมรอบด้วยพลังงานสากล และเทวดาเพื่อขอความช่วยเหลือในสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันของคุณนะคะ นอกจากนั้นนะคะ นางฟ้าหมายเลข 1133 ยังบอกให้มองอนาคตและภาพใหญ่ที่ไม่ได้อยู่ตรงหน้าคุณในตอนนี้ แต่ในอนาคตจะเปิดเผยว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีมาถูกที่แล้วนะคะ อิทธิพลที่ซ่อนอยู่ของเทวดาหมายเลข 1133 นะคะ หมายเลข 1133 หรือหมายเลขเทวดา 1133 สามารถเป็นเพื่อนที่ดีหรือช่วยคุณเติมเต็มความฝัน และความปรารถนาของคุณได้ แอบมีอิทธิพลต่อชีวิตของคุณเป็นเวลาหลายเดือน หรือหลายปี เพื่อปลุกเร้าให้คุณประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ นางฟ้าหมายเลข 1133 ยังสนับสนุนให้คุณฝันใหญ่ และไปให้ถึงเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของคุณด้วย ซึ่งเป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องรู้และเข้าใจว่า หมายเลข 1133 เรียกอะไรในตัวคุณ และจงปฏิบัติตามเทวดาของคุณค่ะ คุณต้องรักษาศรัทธาในตัวเอง และเทวดาว่าคุณจะได้รับทุกสิ่งที่จำเป็นเพื่อการเติบโตของคุณเสมอนะคะ ความหมายของนางฟ้าหมายเลข 1133 ในคุณธรรมของดอรีน นางฟ้าหมายเลข 1133 สนับสนุนให้คุณมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ออกจากบรรทัดฐานหรือว่าเขตสบายนะคะ และจงเดินไปตามเส้นทางที่ยังไม่ได้ค้นพบ และทำสิ่งที่สร้างสรรค์ที่คนอื่นไม่ได้คิดไม่ได้ทำ เพราะคุณมีความสามารถและของกำนัลแห่งความคิดสร้างสรรค์ภายในตัวคุณนะคะ ซึ่งมันเป็นเหมืองเพชรในตัวคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวค่ะ คุณสามารถสร้างโชคชะตาและโชคของคุณเองได้ และตัดสินชะตากรรมของสังคมและมวลมนุษยชาติได้ด้วยนะคะ ทั้งนี้ได้ด้วยความคิดและการกระทำที่สร้างสรรค์ของคุณนั่นเองนะคะ เทวดาหมายเลข 1133 ยังเป็นสัญญาณว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และได้รับคำแนะนำจากเทวดาและพลังงานสากลอยู่เสมอนะคะ ความหมายของนางฟ้าหมายเลข 1133 ในทางจิตวิญญาณนะคะ นางฟ้าหมายเลข 1133 เป็นสัญลักษณ์ว่าให้คุณนะคะพัฒนาจิตวิญญาณส่วนตัวของคุณให้เร็วที่สุด เพราะคุณได้รับเลือกจากพลังงานสากลให้เป็นผู้ปฏิบัติงานของเทวดา เพื่อนำการเปลี่ยนแปลงในสังคม ดังนั้นจงมองลึกเข้าไปในหัวใจของคุณ เข้าให้ถึงจิตวิญญาณตัวตนที่แท้จริง หรือตัวตนภายในของคุณนะคะ ทั้งนี้เพื่อคุณจะสามารถเชื่อมโยงกับพระเจ้าได้อย่างใกล้ชิดนั่นเองนะคะ และจะทำอย่างไรเมื่อเห็นนางฟ้าหมายเลข 1133 เป็นประจำ การเห็นนางฟ้าหมายเลข 1133 เป็นประจำ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคุณที่ต้องใส่ใจในตอนนี้นะคะ โปรดจำไว้ว่าทูตสวรรค์ของคุณติดตามคุณเพราะพวกเขาพอใจในคุณค่ะ คุณได้ทำงานหนักและเชื่อมั่นในจิตวิญญาณของคุณเกี่ยวกับพลังอันศักดิ์สิทธิ์ภายในตัวคุณนะคะ นางฟ้าหมายเลข 1133 จึงต้องการให้คุณทำสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ นอกจากนั้นจงใช้พลังสร้างสรรค์จากตัวตนภายใน หรือจิตวิญญาณตัวตนภายใน Higher Self ของคุณนั่นเองนะคะ นำมาใช้ในชีวิตของคุณค่ะ เพื่อให้เข้าถึงขอบเขตและพลังสร้างสรรค์ที่แท้จริงของคุณ คุณต้องเจาะลึกเข้าไปในจิตใจและจิตวิญญาณของคุณ และจงถามกับสัญชาตญาณหรือตัวตนภายในของคุณนะคะ เพื่อให้ความแข็งแกร่งภายในของคุณนะคะ ทำให้คุณนะคะตอบสนองความต้องการที่ร้อนแรงของคุณ รวมทั้งถามกับเทวดาและพลังงานสากลได้อีกด้วยนะคะ และจงให้ความสนใจกับความคิด ความรู้สึกของคุณ เมื่อเห็นนางฟ้าหมายเลข 1133 อีกครั้ง เพราะความคิดและความรู้สึกเหล่านี้ สามารถนำเมล็ดพันธุ์แห่งจุดประสงค์อันศักดิ์สิทธิ์ และความหมายทางจิตวิญญาณของคุณไว้ในนั้นด้วยนะคะ นางฟ้าหมายเลข 1133 สนับสนุนให้คุณใช้ชีวิตด้วยความกระตือรือร้น และการมองโลกในแง่ดี และแสดงออกอย่างเต็มที่ พวกเขากำลังบอกให้คุณรักชีวิตของคุณด้วยจุดมุ่งหมาย ความหลงใหลและความสุข เพื่อที่คุณจะได้สำแดงความปรารถนาที่แท้จริงของคุณออกมานั่นเองนะคะ คุณต้องเตรียมพร้อมที่จะขยายและพัฒนาจิตวิญญาณในชีวิตของคุณ และตระหนักถึงจักรวาลเสมอนะคะ นางฟ้าหมายเลข 1133 ขอให้คุณช่วยเหลือผู้อื่นหรือว่าให้แสงสว่างแก่สังคมนี้ด้วยนะคะ ความคิดและการทำงานในแง่ดีใดๆในตอนนี้เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว เพราะคุณจะได้รับความช่วยเหลือและแวดล้อมไปด้วยเหล่านางฟ้าเทวดาของคุณเสมอนั่นเองนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือความหมายของนางฟ้าหมายเลข 1133 นะคะ และทุกคนอย่าลืมดึงพลังแห่งจิตวิญญาณเข้ามาในชีวิตนะคะ โดยสามารถศึกษาองค์ความรู้ได้เพิ่มเติมที่หน้าช่องของครูเลยนะคะ ไม่ใช่มีแต่เพียงเลขนางฟ้าเท่านั้นนะคะ ค่ะ แล้วกลับมาติดตาม Angel Number ต่อๆไปค่ะ ขอขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ